ครับก็ก็ต้องบอกว่านวัตกรรมก็น,น่าสนใจในราคาที่เข้าถึงได้ของทุกคนอะไรอย่างเงี้ยน,นะครับแล้วก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติที่ได้เหมือนเป็นตัวแทนของคนรุ่นใหม่ที่ได้มีโอกาสมาดูการเปิดตัวนวัตกรรมแบบนี้ครับอย่างแ,แบบว่าเห็นมันมีแบบว่าจอใหญ่เมื่อเราเองเป็นคนเล่นเกมเหมือนเรา,า,ราอ๋อใช่ใช่ใช่คือเล่นเกมก็ส่วนหนึ่งแต่เราเป็นคนชอบดูหนังดูรายการอะไรต่างๆเพราะฉะนั้น การที่มันมีจอใหญ่ๆเนี่ยมันก็จะค่อนข้างสะดวกค่อนข้างได้อัตรดมากกว่าโทรศัพท์ที่จอเล็กอะไรอย่างนี้ครับเราก็ชอบเป็นการสนทุอยู่แล้วครับอ,ววอับนนี้เป็นกรีสัมภารด้วยอืมครับอย่างนี้ค่ะค่ะหรับคนที่สนใจเนาะรุ่น,นใหม่รุ่นใหม่ด้ใช่ครับก็คนรุ่นใหม่ที่สนใจนะครับก็ถือว่าเป็นรุ่นที่น่าสนใจเพราะว่าราคาไม่ได้สูงจนเกินไปทุกคนสามารถเข้าถึงได้จับต้องได้อะไรอย่างนี้ครับก็อยากให้ซินเนกเป็นแบรนด์อยู่ในหนึ่งในช้อยของทุกคนแล้วกันครับ ก็ก็ถือเป็นก้าวที่ดีครับเป็นก้าวความสำเร็จก้าวแรกที่ดีก็ก็ก็ต้องขอบคุณหลายภาคส่วนมากๆทั้งพี่ๆสื่อเองแล้วก็เพื่อนร่วมงานแล้วก็แฟนคลับด้วยครับที่ช่วยกันแบบสนับสนุนเราให้เรามาถึงตรงนี้ได้ครับจริงจริงแลวลงตัวะลำบากขึ้นไหมครับตอนนี้แบบรู้สึกแบบสั่งงานเหมือนก้าวกระโดดเออก็ลำบากขึ้นไหมก็ไม่นะครับผมก็ทำตัวเหมือนเดิมนี่แหละแล้วก็เราก็จะเห็นผู้คนที่มาสนใจเรามากขึ้นเท่านั้นเอง ก็เป็นเรื่องที่ดีสําหรับสายงานเราในอาชีพนี้อะไรเงี้ยก็มองเป็นเรื่องที่ดีไม่ได้มองว่ามันจะลําบากอะไรกับชีวิตเราขนาดนั้นก็สบายต้องรับไปง่ายมมันอาจจะแบบเริ่มกระแสอะไรเงี้ยขึ้นมาค่อนข้างจะเยอะของเรากระแสมาถึงทางอ๋อก็ดีเพราะว่าผมรู้สึกว่าคนจับตาขึ้นก็ดีถ้าเราไม่ทำอะไรผิดนะถ้าเรามีมีคอนเทนต์หรือมีอะไรที่จะปล่อยมันก็ดีเพราะว่ามีคนเขารอรอเสพผลงานเราอยู่ไม่ว่าจะเป็นละครหรือจะเป็นรายการยู u b e หรืออะไรก็แล้วแต่ของเราก็ถือเป็นเรื่องที่ดี ผมไม่ได้กดดันนะใช่ใช่ใช่ผมผมกลับรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นเพราะว่าถ้ามองว่าเราเป็นศิลปินคนหนึ่งแล้วผลงานเรามีคนรอเสพผมว่ามันมีความสุขมาก,กน,นะในมุมผมนะผมรู้สึกว่ารู้สึกดีอะ่ะที่แบบมีคนรอผลงานเรามีคนรอเสพอะไรก็ตามที่เป็นตัวเราออกมาอยู่นะมันเหมือนเป็นความสุขของศิลปินอะ่ะที่ทําอะไรออกมาแล้วมีคนเต์มากกว่าที่เราจะทําออกมาแล้วไม่มีคนดูเป็นภาพแบบสั อ๋อ oh, ใช่ครับวันนั้นไปก็ตกใจมากมเพิต่ตรงคือมีแฟนลับมาแต่ว่าไม่เคยมาเยอะขนาดนั้นอะไรเงี้ยอันนั้นคือเยอะมากเหมือนขายบัตรคอนเสิร์ตอะไรเลยเราลงมาเราก็ตกใจเราได้ยินพี่พี่เอาพูดแล้วแหละว่ามีคนมารอเยอะแต่เราก็ไม่คิดว่ามันจะเยอะขนาดนี้เงียก็ต้องขอบคุณเขาขอบคุณมากรู้สึกว่าอีกอย่างแฟนขับไปไปรู้สึกว่าค่อนข้างที่จะแบบพูดรู้เรื่องแบบไม่ไม่ไม่น่าลำคาญไม่งองแงงอะไรเงี้ยเราก็พยายาม t r e t ทุกคนเท่าๆกันเหมือนเป็นเพื่อนกันเราจะบอกอเสมอว่าเออทุกคนเป็นเพื่อนกันนะ ทุกคนมาที่นี่เราอยากให้ทุกคนสนิทกันอุ้ยอยากให้ทุกคนสนิทกันรู้จักกันอะไรเงี้ยเพราะว่าพอเรามองเข้าไปเห็นแฟนคลับเขามาเล่าให้เราฟังว่าเนี่ยตอนแรกไม่รู้จักกันเลยแต่ว่าก็ทักมาคุยด้วยกันบ่อยๆคุยเรื่องเราจนเริ่มสนิทกันเป็นเพื่อนกันเราได้อ่านข้อความอะไรงงี้เราก็รู้สึกดีเหมือนเราเป็นสะพานเชื่อมให้เขาแบบเกิดวิภาพดีๆต่อกันได้อะไรเงี้ยครับไมูที่ไหนมาเปล่าอะไรยเงี้ยเออไม่มูนะครับผมเพิ่งลาออกจากศาสนาพุทธเมื่อสามสี่เดือนก่อนนี้ใช่ครับ สักประมาณปีปีที่ผ่านมาไม่เกิดอะไรขึ้นครับผมแค่รู้สึกว่าผมอยากลองเลือกเองดูเฉยเพราะว่าตอนเราศาสนานี้เราไม่ได้เลือกเองเราเกิดมาแล้วเราก็เป็นเลยเราก็เลยลองไปศึกษาดูแล้วก็สุดท้ายว่าเราก็ออกเป็นคริสเตียนครับรู้สึกว่ามันชอบครับรู้สึกว่ามันใช่เราก็เลยลองศึกษาแล้วก็ลองนังสือดูไม่นะครับบ้านผมค่อนข้างอิสระมากแบบ ตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้วที่แบบเราจะลาออกอันนี้ไปเข้าวัน,นนั้นอะไรเขาก็ตามใจลูกเอาที่ลูกว่าดีจะคอยแนะนำทางการใช่ก็เปลี่ยน,น,น,นประชาชนเปลี่ยนอะไรเงี้ยครับแล้วก็ใช่ครับว่างๆก็จะไป,ปอ,อ,ะอินมากกว่าไหมใช่ใช่ออผมค่อนข้างชอบคอนเซ็ปต์ของศาสนาเขาอะครับเพราะว่ารู้สึกว่ามันมันดูมีความจิตวิทยาหน่อยๆด้วยดูเป็นเรื่องที่แบบ ไม่นับเรื่องไบเบิลนะครับนับแค่เรื่องแบบการสารภาพบาปอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่ามันมันเป็นเรื่องที่ดีต่อสภาพจิตใจเราเราชอบมากเลยคอนเซ็ปต์นี้ฝั่งแฟนนิ่งไปแล้วเราบอกว่าถ้าเกิดโหวตได้35%ไม่ใช่เราอยากสนับแฟนนิ่งอย่างตอนนี้เกินละผมพูดเองเมื่อเมื่อก่อนมางานนี้ก็ยังไม่ได้คอนเฟิร์มว่าวันไหนเดือนไหนที่ไหนหรือว่าอะไรยังไงแล้วกันครับแต่ว่าเดี๋ยวอีกสัก3-4วันนี้จะมีประชุมจริงจังเรื่องนี้เดี่ยวแล้ว เอ่อความจริงก็คิดเลยว่ามันจะถึงแต่ถ้าบอกว่าชัวเดี๋ยวจะดูมั่นหน้าไปหน่อยแต่ว่าแต่ว่าเราเชื่อว่านคลทบเราทําได้อยู่แล้วเราไม่ได้ขอเวอร์หรอกอะไรเงี้ยแต่เราก็นั่นแหละความจริงเราอยากจะจัดอยู่แล้วตั้งแต่ตอนที่เป็นแฟนมีของห้าไปเอกแล้วครับเรารู้สึกว่าเราอยากจัดอยู่แล้วแล้วเราก็เลยลองไปคุยกับที่ช่องดูว่าเราเราอยากทํงานเขาก็ยินดีสนับสนุนเต็มที่ก็คิดว่าน่าจะภายในเดือน2เดือนนี้ไม่เกินคิดว่าไม่น่าเกินเดือนสิงหาหมายถึงว่าไม่ไม่ไปถึงกันยาครับไม่อยู่ในช่วงไม่เกินเดือน ประมาณนั้นเดือนหน้าใช่คอนเสิรนตนี่เืออะไยังคะว่าเราจะทำอะไรบ้างทำนี่เป็นโชว์เดียวก็ยังไม่ได้เคาะออกมาว่าจะทำอะไรแบบไหนบ้างแต่ว่าก็เมื่อวานก็แอบไปดูคอนเสิร์ตของค่ายอื่นมาแล้วก็ดูเป็นแนวทางอะไรครับแลก็ดูไว้ใช่เมื่อวานเป็นคอนเสิร์ตบล็อกมิวสิกผมก็มีโอกาสได้เข้าไปดูแล้วก็ดูเก็บเกี่ยวมานิดหน่อยเผื่อว่าเราจะขโมยบางอย่างมาใช้บ้าง ยังไม่ได้ขอเป็นใครครับแต่ว่าคิดว่าควรจะต้องมีเราอยากอยากทำอย่างนั้นอยากให้มีเพื่อนๆศิลปินคนอื่นเข้ามาแจมด้วยคนแบบเป็นเป็นเป็นเกสนิดหน่อยอะไร่างเงาดว่าสเกลงานมันจะเป็นขนาดไหนคะใหญ่ไหมถ้แาผลตอเราับดีมากเลยนะต้องรอซาวเสียงก่อนครับว่าจะขนาดไหนเพราะตอนนี้เรื่องที่ติดก็คือเรื่องสถานที่ด้วยเราไม่รู้ว่าคนที่จะมาจริงๆเนี่ยกี่คนก็คิดว่าถ้าถ้าแบบไม่ได้เยอะมากก็อาจจะจัดที่เดิมที่เคยจัดท้าไปเองแบบของผมคนเดียวยแต่ถ้าถ้าผลตอรลบรับมันดีมันเยอะก็อาจจะต้องไปที่อื่นที่มันใหญ่ก่กวานี้ ต้องรอดูก่อนรอดูก่อนใช่ครับเดี๋ยวเราประชุม3าวันนี้น่าจะรู้เรื่องแล้วครับไม่ตอนนี้เราคิดว่าประสบความสำเร็จยังยังครับยังครับนี่มันมันไปอีกมันยังห่างไกลคราว่าประสบความสำเร็จของผมมากไกลมากมากจราจริงๆเราตั้งเป้าเป้าหมายชีวิตแบบความประสบความสำเร็จของเราไว้ที่ไหนโอ้ประสบความสำเร็จของผมคือไม่ครับประสบความสำเร็จของผมคือผมไม่ต้องทำงานแล้วแล้วก็มีเงินเข้ามาเรื่อยๆแล้วก็สบายครอบครัวแค่ก็เกษียณอายุหอเปใช่ครับประสบความสำเร็จคือเกษียณอายุสัก35 แล้วก็นอนอยู่บ้านไม่อดตายทั้งครอบครัวก็พอแล้วตอนนี้ก็ความแทางการเงินไแล้วนะคร,ครับเอาตรงมันก็อีกไกลครับแค่นี้มันยังไม่เรียกว่าสําเร็จหรอกครับการที่มันจะขึ้นมาอย่างนี้มันก็ไม่ง่ายแต่พอมันทําได้แล้วสิ่งที่ยากกว่าก็คือการรักษามันไว้ต่างหากที่ยากกว่าแบบยากกว่ามากๆคนละเรื่องเลยจริงๆใช่แล้วก็เราก็อย่าไปคิดมากเราก็ทําตามงานของเราทำพอตอนนี้เราเริ่มสนุกแล้วก็มีความสุขกับการทํางานของเรามากๆแล้วเราก็แค่เอ็นจอยมันต่อไปเราสนุกคนดูก็สนุกผมเชื่อคำนี้ตลอด ก็มีเรื่อยๆ,ๆแบบแบบเรื่อยๆจริงๆครับน่าจะเยอะสุดในชีวิตแล้วครับช่วงนี้นนนไม่ถึงครับอาจจะแบบห้าในเจ็ดวันอาจจะมีสักห้าวันแต่บางวันก็จะหลายงานาก็ก็ก็ขึ้นครับก็ก็เพิ่มขึ้นเนะตรงใช่มันก็ใช่ตามสคามสควรตามสมควรก็ไม่ได้เวอร์อะไรขนาดนั้นก็ตามสมควรจ้างได้นะขอบคุณครับ